เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 25 พฤษภาคม 68 พันตำรวจโทสุธีรพันธ์ ทาบศรีสว สอบสวน สภ.เมืองพัทยารับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ร้านกัญชาชื่อสโมคอวีตั้งอยู่ที่ซอย1/3/2 ถนนเลียบชายหาดพัทยา ม.10 ต.หนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จึงรุดตรวจสอบพร้อมประสานขอรับการสนับสนุนรถดับเพลิงเมืองพัทยาจำนวน2คันเข้าระงับเพลิง ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น บริเวณชั้นล่างเปิดเป็นร้านกัญชา และชั้น 2 เป็นห้องนั่งเล่นไว้บริการลูกค้าส่วนชั้นที่ 3-4 ทำเป็นห้องแลบไว้สำหรับปลูกกัญชา โดยต้นเพลิงมาจากห้องแลบชั้น 4 มีกลุ่มควันไฟพวยพุ่งออกมาด้านนอกทำให้นักท่องเที่ยวพากันแตกตื่นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ลากสายเข้าในตัวอาคารระดมฉีดน้ำอยู่นานราว 30 นาที จึงควบคุมเพลิงไว้ได้ จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบว่าอุปกรณ์ห้องแลบปลูกกัญชาถูกเพลิงเผาวอดวายเสียหายทั้งห้องที่บริเวณปลั๊กไฟ ผนังห้องมีร่องรอยคล้ายการระเบิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเบื้องต้นทางตำรวจได้สั่งทางร้านระงับการใช้อาคารชั่วคราวเพื่อรักษาสภาพจุดเกิดเหตุรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุ สอบถามนางสาวปวริศาอายุ 26 ปีผู้จัดการร้านกัญชาเล่าว่าตนเพิ่งมาทำงานได้ไม่ถึง2 อาทิตย์จึงทำให้ระบบของร้านยังไม่เข้าที่เข้าทางระหว่างกำลังทำงานอยู่ชั้นล่างได้มีพนักงานบาร์ฝั่งตรงข้ามตะโกนบอกว่าไฟไหม้หลายรอบจึงรีบวิ่งออกมาดูปรากฏว่ามีกลุ่มควันจำนวนมากพวยพุ่งออกมาจากชั้นที่ 4 จึงโทรแจ้งเจ้าดับเพลิงและตำรวจเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนมูลค่าความเสียหายคาดว่าต้องรอประเมินความเสียหายที่แน่ชัดคาดว่าน่าจะหลักแสนบาท ส่วนสาเหตุยังทราบแน่ชัดแต่เท่าที่สังเกตช่วง 2-3 วันก่อนเวลาฝนตกหนักพบว่าบริเวณหลังคาห้องและรั่วมีน้ำหยดลงมาแต่ไม่แน่ใจว่านั่นเป็นสาเหตุของการเกิดไฟไหม้หรือไม่